มาดูต้นโลติ้นกันครับ เอาโลติ้นไปเบื่อป่าก็ได้เด้อ อันนี้เราจะตัดไว้เนาะ มันเยอะมากเราก็เลยตัด ก็จะมีน้ำยาขาวๆอ่ะ จะเอาไปทำเป็นยาฆ่าแมลงก็ได้ตัวเนี้ย เป็นสารธรรมชาติเนาะ เราไม่ต้องใช้สารเคมี เราก็จะตัดเก็บไว้เอาไปตากแห้ง แต่พูดถึงอ่ะสดๆแบบนี้เราก็ไปทุบๆ แล้วก็ไปแช่น้ำ เห็นปะ มันขาวๆออกอ่ะ เนี่ยงามๆเลย กำลังงามแฮะ เราตัดน้ำยางมันก็หลุดออกแล้ว เห็นปะ แป๊บเดียวน้ำยางมันออก หรือเราต้องเอาไปฉีด เดี๋ยว หาอะไรมาใส่น้ำเลยแดงๆเราได้คุมาแล้ว เราก็จะเอามาตัดแล้วก็เอามาตั้งไว้ให้น้ำยางเขาออก แล้วก็เอาน้ำไปผสมนะ เอาไปฉีดป้องกันเพลี้ยได้ เราจะเก็บไว้ แล้วก็อันนี้ถ้าตีฟองตีน้ำอ่ะมันจะเป็นฟอง อันนี้ตัดไว้ให้มันเป็น ถ้ามันเก็บได้นะ เก็บได้แล้วก็เราไปตากแห้งได้ ตากแห้ง อันนี้ก็รากเล็กๆนี่ก็ใช้ได้เลย ใช้ได้ อันนี้เราเก็บไว้ เราจะเอาไปทุบๆ เอาไปทุบๆ อันนี้ไปปลูกได้เด้เนี่ย เนี่ยปลูกได้ ก็เป็นเครือไม้ เครือไม้โลติ้น หางไหลแดง หางไหลก็จะมีหางไหลแดง หางไหลขาว มีสองอันสองแบบ ดอกก็สวยนะ เวลาเขาออกดอก เหมือนกล้วยไม้เลยย้อยๆ ย้อยๆเหมือนต้นอะไรนะ ต้นที่มันเป็นพวงๆเยอะมาก เดี๋ยวทำต่อครับ เยอะเลย เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำยาฆ่าแมลงนะครับ ยาฆ่าแมลง แล้วก็บางคนเขาก็ซื้อไปทำในบ่อกุ้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะเป็นสารที่แบบ มันเป็นสารธรรมชาติเนาะ แล้วก็มันสลายตัวเร็ว มันทำให้ปลาน็อกได้ตัวเนี้ย แบบเขาต้องการแบบลอกบ่ออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอาเนี้ยไปแช่น้ำ แล้วก็ไปสาดตรงนี้ แล้วเวลาเขาจับปลา เขาจะใช้ตัวเนี้ยในการสาดให้ปลาช็อก แล้วก็ตักเอาอย่างเงี้ย ไปแล้วครับ ของดีมีประโยชน์ สมุนไพรรอบตัว